ส่งให้สำหรับชีวิตดาวรุ่งสาวน้อยเพชรแพงครับ
มนวันต่อกับน้องมานะน้องต้นน้ำกันละกันครับพอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลาถ้าพาความหาส่งไปแต่พอสอไหนอยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกัน คือเจ้าเท่านั้นอายยังบ่ลืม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 
แต่ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขาเกียงคู่ยอกเย้าโทรโอดแทบเป็นบ้าใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาโบกมือลาแล้วคนละอายใจ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่เป็นพีคำเดียวเท่านี้ได้เคยบอกต่อกันจากเมื่อนั้นสก้อยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนไอหมายใจสอดเอาวน้ำแฟนพีแม่นอีดีอีโบโทมาว่าว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป
ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจนัดให้ไอ้มาเพื่อบอกลาสันบอซ้ำไว้หากเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา
คำสัญญาเป็นไม้สิบอกมีภัยให้มันเสียเวลา ก็แค่เพียงรอวิจาระกบหักแล้วนะ สิมีไผนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแกรอสอนวิทยาเข้ามาปลอบใจยามขอ ลูกปอดใส่กันเด้อครับเด้อ
พอสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเคลื่อนพอสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเคลื่อนจากปีเดือนเลื่อนไปเลยผ่านเอาประสานความหักเทือนี้บ่มีมือสิอวยขึ้นหอบใจฝืนจากความเจ็บช้ำใจรักกับพระปัดฟ้าพาแลนใจรักกับพระปัดฟ้าพาแลนพาลมแห้งแห้งแทงใจอายแทงใจอาย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจคร
ขอบคุณน้ำมันน้ำใจเด้อั
บ
ขวัญเพียงคุณสวัสดีพี่น้องครับ ยูโรเพชรแม่สวัสดีพี่น้องครับ
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนไฟตอนสิ้นเตียงออกมาเป็นกองส่วนบนก็สดอยู่บนบนสองลางกับวันนู้นมาอาสูนแต่เดนองกางเกงละฟิตจนเป็นกองได้แต่ยืนแต่แลมองหา
เมื่อน้องบาดใจ ยี่ห้ออีหยังเด้ดอกลาบอกไอ้เถื่อนนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วไอ้ก็วัดขนาดมันสิจักกี่บาทสิซื้อให้สามไว้ ไม่ว่าจะดูมุมไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดตัว
อาเป็นพวงละเป็นพวงละใจพวงย้ำเย็นจนอยากตายเก่งเย็นได้สุนหิงนองในห้อง อ้าวห้องปีคนห้องแล้วไปงามได้ไงจังสีมีแล้วไปนอสวดหมอต่อทุนจบผมละปานสมงูบินถ้าบ่มีกางเกงยีนที่ซ้ำไหนเด้นอ
มักเดมักสาวใส่ยีนอ้ายบ่ได้อาจทิมแต่สิ่งมันล่อตาบ่ดูกะสิว่าตายซา คันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชยุอายวนอุรามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น
กุ้งกุ้งเตียนละกุ้งกินละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยันดอกลาสมาธาใส่ใจพยายามโยกใหญ่ อาโยกใหญ่ระเบียบแบงเห็นชัดใจมันขาดในสวงอยากพวงหานางนองอยากได้ดีอยากได้นอนในห้องคุยในห้องละเป็นแฟนรวมบอนอยากเสนออ่อนตอนลงไปยืนกินเย็นทอดแล้วละทอดแล้วคนงามดังจันทร์งามจนฟังในตา มักสาวสยินเด
มักเด็กมักสาวใส่ยีนอ้ายบ่ได้อาจทิมแต่สิ่งมันล่อตาบ่ดูกะสิว่าตายซาคันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชยุอายวนอุรามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น
กุ้งกุ้งเตียนละกุ้งเตียนละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยานดอกลาสมาธาใส่ใจพยายามโยกง่ายอายุง่ายระเบียบแบ่งเห็นชัดใจมันขันในสวงอยากพวงหานางนองอยากได้เดอยากได้นอนในห้องคุยในห้องละเป็นแฟนรวมบอนอยากเสนออ่อนตอนลงไปยืนกินเย็นทอดแล้วอาทอดแล้วคนงามดังจันทร์งามจนฝังในตา มักสาวสยินเด
ขอบคุณครับส่งต่อเพลงชมพู่สุภาวดีครับ
สวัสดีค่ะ วัยรุ่นศรีสะเกษส่งเสียงหน่อยแล้ว ยาวมา เกิดบัวที่มันนั้นระกมันชาปากกายามนามันโอยกันเรินเลิศสั่งสมอีชาโอยจะตราเกิดนะอ้อยเวียนกำเนิด รึแจรัวเชียวัยรุ่นรอใจทำไมจอกไงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่เดียประเมียต้องจัวประเมียต้องเจียแต่กุกกระเมียนอนมาเรียนมทาสระกุความยุ่งกดเกยกีทาอยู่กับเรือสราตามสรากรางเราอยู่จบเรือนาแสลงครูแสลงเราอยู่จบกระบอกกาวโคนมาเดือโคนมาเดีย ปีไม่นี่ผู้ใดสิเอาผัวไม่ส่งเสียงได้แล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ เกิดบัวเจียวนึนประกอบมังจาปากกาอย่างนามันโอยกันเริดเมิดจังสุกีชาโอยจะตราเกิดนะอ่อยเปลี่ยนกำเนิดกึดแจรัวเชียไว้รุนรอใจจะไม่ต้องไงเป็นมอเตอร์ไซค์เจรัวแต่กระเดียประเมียต้องจัวประเมียต้องเจียแต่ตุกกระเนียดอนมาเรียนกทาสลับกูความโยกกดเกยกีทาอยู่กับเรือนสราตามสรากรางเราจนจบเรือนนาจนแรงครูจนแรงเราจนจบกระบองกาวโอยมาเดือโอยมาดี ขอให้มีความสุขกับการรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้กันแล้วกันนะคะ ปีไม่เลวนะคะขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงและด้วยเงินทองสุขทุกคนกันแล้วกันได้ค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลนำใจทุกคนทุกคนกันแล้วกันค่ะ
ชมพู่สุภาวดีเจ้าของงานเพลงผัวป๋ากะงามโลด
แม่นครับ
กับช่วงดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่
ครับปาด
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจว่าแม่นพี่น้องเสียบ่หลาย
เล่นว่า แม่นอาญะคือเก่า
เออเมื่อนั้นพี่น้องบ้านแขว่ามันคักแล้วว่ามันจังก็บ้านแขอีกบัดที่นี่
นะครับ เมื่อคืนกเรียนอยู่บ้านยักษ์กุดนี่คนกระหลายคือกัน
ห่างกันอย่างนี้ประมาณสิบห้ากิโล
เมื่อคืนเอฟซีเอาไปเอาแนวไปให้ไปลวงลวงไหทั้งห้านแม่เมื่อคืนแม่
เปลี่ยนยังไง
ถือเสยว่าเก้าแปดแปดเก้าแม่ ยังว่า
รถตู้แม่สุภาพนี่ออกตรงๆ
เออ
อุ้ยเก้าแปด
เก้าแปดมือขึ้นลวงว่ามันลวงไห ลวงมหนึ่งไม่ยังอยู่บนบ้านคิ้วที่บ้านนี่